โต๊ะข่าวโลมาแดง
สวัสดีครับกับผมนายโสภณ ไกรธนานันท์ครับกรรมการชุดที่สิบเก้านะครับรับผิดชอบในส่วนของฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการข่าวโลมาแดงของเรานะครับซึ่งจัดขึ้นโดยทีมงานสหภาพนะครับโดยเนื้อหาของข่าวเนี่ยจะเป็นในรูปแบบเกี่ยวกับเหตุการณ์นะครับความเคลื่อนไหวและกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นภายในและภายนอกในบริษัทเดนโซ่ของเรานะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เองข่าวที่เรานำมาเสนอก็จะจัดขึ้นในทุกๆเดือนนะครับโดยเดือนนี้จะเป็น อี พี แรกเลยคือเดือนเมษายนนะครับแล้วก็วันนี้เองเนี่ยผมไม่ได้มารายงานข่าวให้กับเพื่อนๆทุกท่านทราบเพียงแค่คนเดียวนะครับวันนี้ผมยังได้รับเกียรติอีกหนึ่งท่านนะมาจากไหนเดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัวแล้วกัน
ค่ะก็ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบนึงนะคะดิฉันนางสาวรัฐนันท์พรหมนิยมค่ะ
ครับเป็นไงบ้างครับ อี พี แรกของเรารู้สึกตื่นเต้นไหมครับเนี่ย
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะแต่ว่ารู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากเลยที่ได้มีโอกาสนะคะได้มานำเสนอข่าวต่างๆให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้รับทราบกันค่ะ
โอเคแล้วนี่มาจากแผนกไหนครับเนี่ย
เซฟตี้บางปะกงค่ะ
อ่าโอเคก็ถือว่าได้รู้จักน้องเขาแล้วนะเผื่อมีอะไรจะได้เดลิกต่อ
<laughs> จ้ะ
เราเริ่มจากข่าวแรกเลยแล้วกันครับน้องเก๋วันนี้มีข่าวไหนมานำเสนอครับ
ค่ะ ก็ข่าวแรกนะคะตอนนี้นะคะทางสหภาพนะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับเพื่อนๆสมาชิกนะคะคุณสวรักษ์ธนานิธินะคะที่ได้สูญเสียบิดาอันเป็นผู้ที่รักยิ่งนะคะเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ครับเราสองคนก็ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ
ใช่ ค่ะ
ครับไปต่อกันที่ข่าวที่สองครับเกี่ยวกับกิจกรรมช่วงวันหยุดยาวหรือช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับซึ่งในส่วนของสหภาพและก็บริษัทเนี่ยได้มีกิจกรรมดีๆให้กับเพื่อนพนักงานเต็มไปหมดเลยนะครับแต่กิจกรรมหลักๆก็จะมีทั้งหมดสามกิจกรรม
อืม ใช่ ค่ะ
ด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวขอเริ่มเลยแล้วกันในส่วนของกิจกรรมที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับสหภาพนะครับ
ใช่
ได้จัดหาในส่วนของศูนย์นะครับมาตรวจสภาพรถยนต์ให้กับพนักงาน
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้ได้ความสนใจกับพนักงานเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งสหภาพเองก็ได้จับมือร่วมกับศูนย์รถในส่วนของ
ค่ะ
ที บี เอส
อ๋อ
นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับพนักงานก่อนที่จะกลับบ้านในช่วงวันหยุดยาวนะครับในส่วน
อืม ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ค่ะก็มาต่อกันที่กิจกรรมที่สองนะคะก็เป็นกิจกรรมส่งน้ำพระนะคะซึ่งทางบริษัทนะคะและสหภาพนะคะได้จัดกิจกรรมส่งน้ำพระขึ้นเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับพนักงานอีกด้วยค่ะ
อืม
และกิจกรรมที่สามนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมนิโชที่เรียกว่านะคะผู้บริหารทั้งคนไทยและคนญี่ปุ่นรวมถึงกรรมการสหภาพนะคะก็ได้มาร่วมกันส่งพนักงานนะคะกลับบ้านตอนช่วงวันหยุดสงกรานต์นะคะเพื่อให้พนักงานนะคะตระหนักถึงในเรื่องของความปลอดภัยนะคะและที่สำคัญเลยนะคะกิจกรรมนี้ไม่ได้จัดที่บางปะกงที่เดียวด้วยนะคะ
อืมดีครับ อืม อ่ะครับมีหลายที่เหรอครับเนี่ย
ใช่เลยนะคะก็จะจัดที่เวลโกสำโรงและที่บางบ่อด้วย
อ๋อก็ตีเลยว่าทุกแผน
ใช่แล้วค่ะ
นะครับทั่วถึง
ใช่
นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเนาะก่อนที่เราจะหยุดยาวตอนช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับอย่างน้อยก็ได้รับพรนะครับก่อนที่เราจะเดินทางกลับบ้านเพื่อไปหาหน้าครอบครัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไปหาบุคคลที่เรารัก
นะครับ ใช่ครับในส่วนของข่าวต่อไปข่าวที่สามนะครับก็เกี่ยวกับในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของสหภาพเนี่ยก็ได้มีการเจรจา
ค่ะ อื
ข้อเรียกร้องประจำปีที่ผ่านมานะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเจรจาที่ยาวนานมากๆเลย
มค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเป็นประวัติการเลยแหละพอทราบไหมครับว่ากี่ครั้ง
อืม อ่าครั้งนี้รู้สึกจะเจรจากันถึงสิบครั้งใช่ไหมคะอืม
ใช่แล้วครับถือว่าถือว่ายาวนานมากถึงแม้มันจะผ่านไปสิบครั้งแต่เราก็ได้บทสรุปร่วมกันที่ดีทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝ่ายบริษัทแล้วก็ฝ่ายสหภาพด้วยกันนะครับซึ่งตรงนี้เองวินวินทั้งคู่พอทราบไหมครับว่าสิ่งที่เราเจรจาในครั้งนี้จบกันที่เท่าไหร่ครับ
อ๋อ ค่ะ เออ อ๋อรู้สึกว่าครั้งนี้นะคะที่เราเจรจาแล้วได้ตัวเลขมาเป็นที่น่าพอใจมากเลยนะคะก็เปอร์เซ็นต์เงินขึ้นนะคะได้ถึง
อ่าฮะ
สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของโบนัสนะคะก็เพื่อนๆพนักงานก็ได้กันไปถึง
อืมเยอะนะ
เจ็ดจุดหกเดือน
โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
นะคะแล้วที่สำคัญเลยนะคะก็ยังได้เงินพิเศษอีกนะคะจำนวน สองหมื่น
ห้าพันบาท
ห้าพันบาท
เยอะมากเยอะมากเนาะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะจุใจกับโบนัสตรงนี้เนาะ
พอใจ ใช่ค่ะ
ครับก็
เรา เราสองคนก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะที่ได้ทั้งโบนัสแล้วก็เงินพิเศษพร้อมทั้งเปอร์เซ็นต์เงินขึ้นนะคะ
ครับ ใช่นะครับก็ในส่วนของสหภาพเองก็ขอขอบคุณ สมาชิกทุกท่านสำหรับข้อมูลต่างๆนะครับที่ได้นำเสนอให้กับทางสหภาพเพื่อนำไปพิจารณายื่นข้อเรียกร้องให้กับทีมงานของเรานะครับเพื่อให้ทางทีมงานเราเนี่ยจะได้บรรลุวัตถุประสงค์แล้วก็ความต้องการของทางสมาชิกที่เราได้แบบตั้งความหวังไว้เนาะก็หวังว่าในส่วนตรงนี้เองเพื่อนๆคงจะแฮปปี้กับ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ ตัวเลขที่ได้
ตัวเลขของเรานะครับก็แสดงความยินดีด้วยกันในที่นี้เลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
โอเคข่าวต่อไปครับเป็นข่าวที่สี่นะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับสหภาพอันนี้เกี่ยวกับภายนอกแล้ว
ค่ะ
นะครับในส่วนของสหภาพเนี่ยก็มีกิจกรรมร่วมกับภายนอกนะครับในส่วนของการประชุมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับจังหวัดชลบุรีที่ผ่านมาในช่วง
วันแรงงาน
วันแรงงานแห่งชาตินะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนอกจากที่เราให้ความร่วมมือแล้วเนี่ยแล้วก็ให้การสนับสนุนแล้วเนี่ยเราก็ยังมีในส่วนของเงินที่ช่วยเกี่ยวกับกิจกรรมด้วยนะครับโดยหลักๆก็จะมีทั้งหมดสามจังหวัดก็จะมีในส่วนของชลบุรีสมุทรปราการแล้วก็ฉะเชิงเทรานะครับโดยที่ละ
ค่ะ อืม ค่ะ สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา
ห้าพัน บาท
อ๋อถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ
นะครับอือฮึนะครับก็ถือว่าดีเลยแหละนะครับทั้งภายในและภายนอกด้วย
ใช่ใช่ ถูกต้องค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆข่าวที่เราเราได้นำเสนอกันมาเนี่ยมันมีทั้งข่าวทั้งภายนอกและก็ภายใน
นะครับ อือ ภายใน ใช่
นะคะ
ถือว่าในส่วนของข่าวประจำเดือนเมษายนเนี่ยประมาณสี่ข่าวนะครับก็ถือว่าเป็นการรายงานความคืบหน้าในช่วงเมษายนที่ผ่านมานะครับยังไงก็แล้วแต่ในส่วนของ
สี่ข่าวค่ะสี่ข่าว ใช่ค่ะ
อี พี เนี่ยเป็น อี พี แรกนะครับเราสองคนอาจจะมีตะกุกตะกักบ้างแต่ก็หวังว่าใน อี พี ถัดไปเราจะได้การติดตามจากในส่วนของเพื่อนๆสมาชิกสหภาพนะครับ
จากเพื่อนๆค่ะ ใช่ใช่
อือฮึ
ซึ่งเราก็เราสองคนก็จะมีข่าวดีๆนะคะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆสหภาพได้ฟังกันในทุกๆเดือนเลยนะคะโอเคสำหรับเดือนนี้
ใช่ใช่ใช่ โอเคงั้น อี พี นี้เป็น อี พี แรกเราก็ขอลาทุกท่านเพียงณเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่
ค่ะ
อี พี ถัดไปนะครับติดตามด้วยแล้วกัน
ค่ะ โอเคฝากติดตามด้วยนะคะ
นะครับงั้นอีพีนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ